What are you waiting for? So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคนคนหนึ่งเขามาถามหลายรอบมาก เขาไม่ถามหลายรอบหรอก ถามกี่ครั้งแล้วไม่รู้นะ เขาถามผมว่าใช้แอปตัดต่อไหนบ้าง ใช้แอปอัดวิดีโอไหนบ้าง และแอปวาดรูป แต่เราไม่มีแอปตัดภาพนะ แอปตัดต่อแรกก็คืออันที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยครับ แอปอัดวิดีโอก็คือแอปนี้ที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา แอปวาดรูป อันนี้นะครับ คุณเข้าใจแล้วนะครับ อ่ะฮะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ดี ถ้าแอปหาเขาเรียกอะไรแอป แอปหารูปแบบสวยๆก็แอปนี้นะครับ เนี่ย แอปเนี่ย เนี่ยแอปเนี่ย เนี่ยแอปเนี่ย โอเค ถามจริง ไม่มีอะไรจะคุยเรื่องไงถามมาเยอะชะมัดเลยเนี่ยฮะ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็ไปหาเองบ้างก็ได้นะ
โอเคนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละอย่าถามมาเยอะเกินไป